Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ส่วนแม่ดื้อก็ช่วยพี่มนนะคะเนี่ยมือตำส้มตำเนี่ยอยู่ในครัวนะคะ ก็ช่วยหยิบช่วยจับช่วยนิดๆหน่อยๆไม่ได้ช่วยเยอะ
To you อ่ะเป่าเป่า พัดพัดเอาผ่องพัด
And if you ever forget how good we've got it, think of it like this.
เหนียวแล้วก็มีซุปมะเขือนะคะซุปมะเขือแม่ดื้อหัวหอมเยอะกว่ามะเขือนะเพราะว่ามะเขือมีแค่แพ็คเดียวนะคะซื้อมาติดบ้านไว้ ก็มะเขือแพงด้วยล่ะค่ะ ไม่ค่อยได้เข้าเมืองนะคะช่วงนั้นสรุปแล้วก็เน่าหมดเสียหมดนะคะเนี่ยค่ะขึ้นราอยู่ด้านในนะคะแม่ดื้อก็ไม่ยอมแพ้นะคะไปเอาปลาในฟรีซขึ้นมาจัดการนะคะมีปลาอยู่ปลาเล็กปลาน้อยแล้วก็มีปลาตัวใหญ่อยู่3ตัวแม่ดื้อก็เลยเอาปลาตัวใหญ่ไปทำปลาส้มแล้วก็ปลาตัวเล็กเนี่ยว่าจะลองทำปลาจ่อม แล้วก็ตัวเล็กนี้เหลือเยอะก็เลยเอามาลองทำปลาร้าดูด้วยนะคะ ก็ใช้เวลาตัดหัวควักไส้นานมากยิ่งปลาตัวเล็กนี่แบบโหใช้ทำแล้วไม่ได้ทิ้งก็รู้สึกดีใจนะก็เลยต้องโทรไปอวดคุณยายค่ะให้คุณยายดู แม่ดื้อก็ใช้สูตรของคุณงอยโพนชาแนลนะคะก็ลองไป search หาดูนะคะเทฟลอนของแม่ดื้อกระทะใบนี้เป็นกระทะเหล็กแม่ดื้อไม่ยอมทิ้งนะคะ มันก็เทฟลอนหลุดไปละเวลาทอดมันก็จะลำบากใส่ไว้ในคลิปเพื่อให้ตัวเองดูตอนหลังตอนแก่เนี่ยแหละค่ะ
วันนี้หลังจากแม่ดื้อเลิกงานตอนเข้าไปเข้าดึกนะคะ ตอนเช้าแม่ดื้อก็ไปร้านค้าแล้วก็ได้คอหมูมาค่ะเขาลดราคาพอดีนะคะ แม่ดื้อก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะทำลูกชิ้นหมูนะ ก็ได้มาทั้งหมด6แพ็คนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะหั่นใส่2กะละมังไว้นะคะกะละมังใหญ่อันนี้แม่ดื้อจะเอาไว้ทำ หมูปิ้งให้พี่ดื้อนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวแม่ดื้อจะแยกเอาไว้ทำ ลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวขอหั่นก่อน
เรามาลงมือทำกันค่ะแม่ดื้อก็จะเปิดหมูออกมานะคะแล้วเดี๋ยวจะใช้กระดาษครัวนะคะเอามาซับแม่ดื้อไม่ได้เอาหมูไปล้างน้ำนะคะเพราะว่าไม่อยากให้มันแฉะแม่ดื้อก็เลยเอากระดาษมาซับเอาเพราะว่าฝรั่งเขาก็ทำแบบนี้นะคะเวลาเขาซื้อของมาจากที่ร้านแม่ดื้อก็บางอย่างก็แบบไทยบางอย่างก็แบบฝรั่งนะคะตอนนี้ก็จะเลาะเอากระดูกออกของดีนะคะอันนี้ต้องเก็บเอาไว้ค่ะแล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะคะสำหรับเตรียมเอาไว้ทำของที่แม่ดื้ออยากจะทำวันนี้นะก็หั่นเป็นชิ้นเสร็จแล้วแม่ดื้อก็จะเอาใส่กระมังแยกไว้นะคะสำหรับทำหมูปิ้งแล้วก็กระมังที่บอกว่าจะเอาไว้ทำเป็นลูกชิ้นค่ะ หลังจากที่แยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วแม่ดื้อก็จะมาตำสามเกลอนะคะ ตอนนี้เล็บแม่ดื้อก็ตัดแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะไปล้างสีออก แต่ว่ายังไม่มีเวลาได้ไปล้างนะคะ มีแต่ตัดไว้ ก็เลยเป็นสภาพสั้นๆห้วนๆแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นผักชีที่แม่ดื้อซื้อมากินนะคะ แล้วก็ส่วนรากเนี่ยแม่ดื้อก็จะล้างแล้วก็ เอาใส่ฟรีซไว้เวลาที่เราจะใช้ก็จะได้มีนะคะ เพราะว่าที่บ้านแม่ดื้อเนี่ยมันไม่ได้ใกล้ตลาด ก็เพราะฉะนั้นพวกของไทยนี่ก็จะต้องรู้จักเก็บตุนเอาไว้นะคะ ใส่สามเกลอเสร็จแม่ดื้อก็จะ ใส่ของที่คิดว่าอร่อยใส่ลงไปเลยไม่มีสูตรนะคะ อันนี้คือสูตรหมักหมูปิ้งของแม่ดื้อ จะเห็นว่าน้ำตาลปี๊บของแม่ดื้อเนี่ยแข็งนะคะ เนื่องจากว่าอากาศเย็นนะ เวลาจะใช้ก็จะต้องใช้ช้อนขูดแบบนี้ค่ะ อันนี้คือแบบนิ่มนะ ถ้าเป็นแบบน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปึกเนี่ยคือต้องใช้สากทุบค้อนทุบกันเลยนะคะ แม่ดื้อใช้นมสดนะคะ เพราะว่าไม่อยากเปิดกะทิ แต่ถ้าใช้กะทิกล่องก็จะนัวกว่า สียังไม่ได้ก็ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มเข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นซีอิ๊วดำ <coughs> ขอโทษค่ะ แม่ดื้อไม่ค่อยสบายนะ อันนี้จะเป็นซีอิ๊วดำของคนนอร์เวย์นะคะ พอใส่เข้าไปก็สีสันดูดีขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะแรปแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ
อันนี้แม่ดื้อทำไว้เป็นชิ้นนะคะ เอาไว้ทำเป็นสเต็กหมูนะ วันไหนอยากกินก็จะเอามาทำนะคะ จะแบ่งไปใส่ฟรีซไว้ ส่วนอันนี้กระดูกนะคะของดี แม่ดื้อจะเก็บไว้ต้มจืด ต้มข้าวต้ม ต้มผักกาดดองนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราไปทำลูกชิ้นกันค่ะ
เรามาลงมือทำลูกชิ้นกันค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อก็เอาหมูใส่เครื่องไปแล้วนะคะ สูตรลูกชิ้นของแม่ดื้อก็แม่ดื้อเคยลงเอาไว้แล้วนะคะ ไปดูคลิปเก่าของแม่ดื้อนะ แม่ดื้อก็ใช้สูตรเดิมสูตรเดียวที่เคยทำไว้นี่แหละค่ะ
อันนี้เป็นส่วนผสมลูกชิ้นของแม่ดื้อนะคะ แม่ดื้อก็จะผสมทุกอย่างรวมกันไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะได้ไปใส่ในส่วนผสมลูกชิ้น เกลือหมดค่ะ แม่ดื้อก็เลยใช้น้ำปลานะ จริงๆมีเกลือแบบนี้อยู่นะ แต่ว่าแม่ดื้อขี้เกียจบดนะ ใส่น้ำปลาลองดูค่ะเที่ยวนี้ แม่ดื้อวิ่งออกไปเอาหิมะมานะคะ เพราะว่าหิมะตอนนี้เยอะมาก แม่ดื้อก็เลยใช้หิมะผสมไปตอนที่เราบดรุ่นเนื้อลูกชิ้นค่ะ
Sometimes we get lost in the rush of it all. The weight of the world gets in the way, drives us apart at the end of the day. Yeah. Sometimes when we think that we're doing it wrong, we gotta remember things are changing, but our love is always staying the same. And if you ever forget how good we've got it, think of it like this.
Yeah. Tell me something that's better than jumping in your car.
เดี๋ยวแม่ดื้อก็ต้องล้างอันนี้นะ เดี๋ยวเมื่อเช้านี้ซื้อกุ้งอันนี้มาด้วยค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าละลายยัง กุ้งต้มนะ อันนี้เขาฝรั่งเขาจะแกะเอาเนื้อแล้วก็ไปกินกับขนมปังนะ พี่ยิ้มกับพี่ดื้อ ก็กินบ้างนะคะ ก็ชอบเหมือนกันแต่ไม่ได้ชอบมาก ส่วนคนที่ชอบมากคือคุณยายค่ะ คุณยายวันที่เมืองไทย แม่ของแม่ดื้อมานี่กินแต่กุ้งอันนี้ค่ะ แกชอบ แกบอกว่ามันหวาน มันอร่อยนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะแกะกุ้งนะ แล้วก็จะล้างจาน ได้จะเตรียมของนะคะ แล้วก็จะได้ทำข้าวเย็นแล้วค่ะ ทำอาหารเย็นให้พี่ยิ้มกับพี่ดื้อกิน เพราะว่าตอนนี้ก็กี่โมงแล้วว่า ตอนนี้บ่ายโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวบ่ายสองพี่ดื้อก็มาแล้วนะคะ แม่ดื้อกำลังเตรียมของไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ยิ้มกับพี่ดื้อก็จะกลับมาแล้ว จะให้ดูเห็ดแชมปิญองน้อยนะคะ เนี่ย น้อยๆแบบนี้อร่อยนะ กินแล้วมันกรึบๆดี อันนี้ที่แม่ดื้อผ่าแล้วนะคะ อันนี้เตรียมผักไว้นะ เดี๋ยวจะได้ผัด วันนี้จะทำ biff snodder เป็นอาหารฝรั่งของคนนอร์เวย์ที่นี่แหละค่ะ เขาชื่อว่า biff snodder กินกับ bearnaise sauce นะคะ กินกับซอส bearnaise ส่วนลูกชิ้นแม่ดื้อก็น่าจะได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวทำอะไรเสร็จก็จะเอาขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยหนึ่งวันของแม่ดื้อ พอลูกกลับมาก็กินข้าวกันนะคะ พี่ยิ้มพี่ดื้อแม่ดื้อกินข้าวด้วยกัน แล้วก็สอนการบ้าน พาพี่ดื้อไปกิจกรรม ตกเย็นมาก็หมดเวลาแล้วค่ะ เนี่ยหนึ่งวันของแม่ดื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ลูกชิ้นของแม่ดื้อก็เสร็จแล้วนะคะ แม่ดื้อก็จะเอาออกจากเตาออกจากกระทะนะคะ จะได้เอาไปพื้นที่ไปทำกับข้าวค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราทำลูกชิ้นเนี่ยเราจะต้องค่อยๆต้มนะ จะต้มน้ำเดือดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันค่ะ ก็เป็นเนื้อที่แม่ดื้อต้องการแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ทำกินเองก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะ แม่ดื้อก็จะแบ่งใส่ฟรีซเอาไว้กินได้นานเลยค่ะ
ตอนนี้แกะกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปทำกับข้าวให้พี่ยิ้มกับพี่ดื้อละ ตอนนี้กำลังอบมันอยู่นะ แม่ดื้อใช้ air fryer นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู เพิ่งใส่ไปนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอน เสร็จเลยนะคะ
Don't want silver, need gold yet. Don't know how to feel low yet. Please don't take my control. It's not even my own. For now, I'm thinking about my follower count. How did it go down? Oh, so we hold back till it's midnight. Pull up for the love life. Stressed out, but we sit
นี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะมาเสียบไม้หมูปิ้งแล้วค่ะ น่าจะดูดน้ำไปหมดละ เนี่ยนะ เดี๋ยวมาดูติกันตอนแม่ดื้อห่อเสร็จนะคะ แล้วก็แม่ดื้อจะแพ็คเป็นถุงเป็นถุงไว้นะ ก็ใช้กระดาษฟอยล์แล้วก็ถุงพลาสติกนะคะ ลูกชิ้นนี้ก็จะแบ่งใส่ถุงแล้วก็จะลงไปฟรีซค่ะ นี่นะคะได้ละ1ห่อแม่ดื้อจะทำไว้ห่อละ10ไม้นะคะ ให้พี่ดื้อกินเดี๋ยวแม่ดื้อก็จะกรรไกรตัดตรงนี้นะแล้วก็จะไปแปะวันที่แล้วก็ไปใส่ฟรีซนะคะเดี๋ยวขอตัวทำก่อนนะคะตอนนี้ก็ถอดถุงมือออกเขียงเละเทะไปหมดเลยเนี่ยไม้หนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะลูกชิ้นแม่ดื้อใส่ไว้ถุงละ20ลูกแล้วก็หมูปิ้งก็ถุงละ10ไม้แต่ว่ามีถุงสุดท้ายเนี่ยเหลืออยู่6อันนะเดี๋ยววันนี้แม่ดื้อจะพาไปเซอร์ไพรส์วันเกิด50ปีของเพื่อนแม่ดื้อนะคะตอนนี้เพื่อนๆของแม่ดื้อก็พากันทยอยขึ้นเลข5กันไปหลายคนแล้วนะคะแม่ดื้อก็กำลังจะตามเขาไปค่ะปลายปี 2025 ก็จะไป50เหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ขอไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนก่อนค่ะข้างนอกหนาวมากเลยไปเดี๋ยวแม่ดื้อพาไปดูบรรยากาศค่ะ
ติดใจติด
เห็นไหม บ้านเรามีรถติดแล้วเราอยู่ในเมืองแล้วนะ
นะ เมียนติ๊กดอลจ้า
เข้าแถวเรียงหนึ่ง ไป มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไปเซอร์ไพรส์เจ้าของบ้าน ค่อยๆเดินนะลื่นนะ พี่มดค่อยๆไป ค่อยๆย่องนะเพราะว่าถนนลื่นนะคะเป็นน้ำแข็ง เนื่องจากหิมะตกมาหลายวันแล้วแล้วก็เหยียบแล้วมันก็จะแน่นมันก็จะเป็นน้ำแข็งมันก็จะลื่นจะทำขนมจีนเขาคว่ำไหมเนี่ย ค่อยๆย่อง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
หลังจากนี้ไปก็จะเป็นเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ล้วนๆเลยนะคะแม่ดื้อก็เลยต้องใช้เสียงมาใส่ที่หลังนะคะก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนถึงที่บ้านเลยนะคะเจ้าภาพไม่มีใครรู้นอกจากสามีของเพื่อนแม่ดื้อซึ่งรู้งานนะคะเตรียมกันไว้แล้วเขาก็จะออกไปนอกบ้านเปิดโอกาสให้สาวๆได้กรี๊ดกราดกันเต็มที่ เข้ามาก็ช่วยกันจัดตกแต่งนะคะ แม่ดื้อก็ช่วยในครัวนะคะทำจัดดอกไม้ อันนี้ก็ฝีมือแม่ดื้อนะคะ แล้วก็อาหารเนี่ยทำเสร็จมาจากที่บ้านเพื่อนอีกคนนึงแล้วนะคะ ที่เขาไปรับหน้าที่ทำอาหาร คนที่จัดตกแต่งสถานที่ก็จัดตกแต่งสถานที่ไป ส่วนแม่ดื้อก็ช่วยพี่มนนะคะเนี่ยมือตำส้มตำเนี่ยอยู่ในครัวนะคะ ก็ช่วยหยิบช่วยจับช่วยนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ช่วยเยอะ เพราะว่าอาหารส่วนใหญ่นี้เสร็จมาแล้ว นอกจากที่ต้องมาทำหน้างานอย่างพวกส้มตำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแต่งหน้าเค้กก็คือสรุปก็คือมีเล็กๆน้อยๆที่มาทำเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นส้มตำเด็กน้อยอนุบาลของแม่ดื้อนะคะ ก็คือไม่ได้ใส่พริกใช้พริกจากก้นครกของครกที่ตำไปก่อนหน้านี้ซึ่งเผ็ดมากนะคะ ตอนที่จะมาแต่งหน้าเค้กนี่ก็เขาบอกว่าให้แม่ดื้อแต่งแม่ดื้อบอกแม่ดื้อไม่มีฝีมือทางนี้นะคะ ก็เลยให้ตานะคะเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งมาแต่ง ก็แม่ดื้อไม่กล้าทำนะคะ กลัวจะทำเค้กสวยๆของเพื่อนเสีย เค้กอร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าครีมไม่เลี่ยนเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาได้สูตรมาจากไหนยังไม่ได้ไปขอสูตรเลย ว่าใครทำครีมนะคะ คือตัวแป้งแม่ดื้อได้มีของแม่ดื้อก็ถือว่าดีแล้ว แต่ว่าอยากได้สูตรครีมเค้กนะคะ กินแล้วไม่เลี่ยนนะคะ ทานได้เรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นอันตรายมากเลยนะ ทุกวันนี้ก็น้ำหนักเกินไปไม่รู้จะเกินยังไงแล้วนะคะ ตอนนี้ตกแต่งเสร็จแล้วก็ เนี่ยค่ะ 50 ปีนะคะ แต่งกันแบบง่ายๆนะคะ ทำกันแบบว่า เพื่อนๆที่สนิทกันก็ได้เวลาฉลองให้เจ้าภาพแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ตอนนี้ก็มีการใส่เสื้อทีมด้วยนะ แม่ดื้อไม่ได้มีหรอกนะ แต่ว่าเพื่อนเขาเอามาให้ เขาเตรียมมาให้ เขาให้ยืมนะคะ แม่ดื้อก็เลยได้ใส่ด้วยค่ะ
Happy birthday to you. อ่ะเป่าเป่า พัดพัดเอาผ่องพัด
หลังจากงานวันเกิดเพื่อนอันนี้เสร็จนะคะ พวกเรา4คนก็มาจับกลุ่มคุยกันนะคะ ว่าเราจะจัดงานเป็นฉลองวันเกิด 50 ปีแบบงานใหญ่ที่เช่าสถานที่เลยนะคะ แม่ดื้อก็ตกปากรับคำเพื่อนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาแม่ดื้อจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เราก็จะมาทานอาหารที่เราได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แม่ดื้อก็จะจัดการย่างหมูปิ้งนะคะ ก็เอาไปจี่ในกระทะนี่แหละค่ะ มันย่างไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ข้างนอกก็ออกไม่ได้นะคะ หิมะเต็มไปหมด ข้างในบ้านก็ไม่มีเตาจะปิ้งหรอกนะคะ ก็ต้องใช้จี่กับกระทะ หรือไม่งั้นก็จะต้องไปนาบกับเตาย่างแซนด์วิชนะคะ แต่ไม่ได้ขี้เกียจล้าง ไม่ได้ก็ขี้เกียจทำความสะอาด ก็เลยเอามานาบกับกระทะแทน วันนี้ก็เอาแกงหน่อไม้ที่ไม่ได้แกงไว้ตอนหน้าร้อนเอาใส่ฟรีซไว้นะคะ เอาขึ้นมาอุ่นด้วย ก็มีนึ่งข้าวเหนียว แล้วก็มีซุปมะเขือนะคะ ซุปมะเขือแม่ดื้อหัวหอมเยอะกว่ามะเขือนะ เพราะว่ามะเขือมีแค่แพ็คเดียวนะคะ ซื้อมาติดบ้านไว้ ก็มะเขือแพงด้วยล่ะค่ะ ไม่ค่อยได้เข้าเมืองนะคะ ช่วงหน้าหนาวอากาศไม่ดี ทางก็ลำบาก ก็เลยจะต้องกินอาหารเก่า อาหารฟรีซที่มีอยู่นี่แหละค่ะ ช่วงนี้แม่ดื้อก็ไม่ค่อยได้มีกิจกรรมอะไรนะคะ นอกจากไปทำงานแล้วก็อยู่บ้านแล้วก็ป่วยนะคะ ก็วันไหนได้ทำอาหารกินก็อยากมาอวดเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อากาศแย่ค่ะ แดดไม่เคยเห็นเลย แล้วพอตอนเย็นแม่ดื้อก็ปิ้งลูกชิ้นกินนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นของที่แม่ดื้อทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็พอให้เราหายหิวหายอยากทานไปได้บ้างค่ะ
น้ำจิ้มเผ็ดนะสำหรับแม่ดื้อ เพราะว่าแม่ดื้อกินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้วนะคะเดี๋ยวนี้ ขอตัวทานก่อนนะคะ
ช่วงนี้หิมะที่บ้านแม่ดื้อก็เริ่มจับตัวเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตอนเช้าที่แม่ดื้อเลิกงานกลับบ้านมานะคะ พ่อปู่แม่ดื้อก็เอากรวดมาโรยทับบนน้ำแข็งให้อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่โรยเนี่ยเดินไม่ได้เลยนะ มันจะลื่นมากนะคะ ปีปีหนึ่งที่นอร์เวย์เนี่ยมีคนประสบอุบัติเหตุลื่นล้ม แล้วก็กระดูกหักได้รับบาดเจ็บเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แต่ละหน้าหนาวก็ต้องระวังค่ะ แล้วก็แม่ดื้อได้ซื้อ มะพร้าวไว้นะคะ ตอนช่วงก่อนที่จะคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าที่ร้านค้าแถวบ้านแม่ดื้อเขาจะมีมาขายช่วงก่อนคริสต์มาส เพราะว่าคนนอร์เวย์เขาก็จะทำขนมเหมือนกัน แม่ดื้อก็เลยซื้อเก็บไว้ ไม่ได้ทำอะไรนานแล้วแม่ดื้อก็เลยประมาณเดือนนึงค่ะ อากาศข้างนอกก็แย่ๆนะคะ แม่ดื้อก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแม่ดื้อจะเอามะพร้าวขึ้นมาหั่นไว้รอพี่ยิ้มกลับมาจัดการให้นะ อากาศก็เน่ามากนะคะ แสงแดดนี่ไม่เคยเห็นเลยนะคะ หิมะก็ตกตลอดหนาวตลอดนะคะ แล้วก็พอพี่ยิ้มกระเทาะเปลือกให้พี่ยิ้มกลับมาจากทำงานแล้วก็สภาพเป็นอย่างที่เห็นนะคะ ดูแล้วไม่น่าจะได้สักอันเลยนะ แต่ดูลูกนี้แล้วมีภาษีกว่าเพื่อนดูดีกว่าเพื่อนนะคะ แต่ว่าข้างในไม่มีน้ำนะ ไม่ได้เขย่าดูละ เดี๋ยวเรามาผ่าพิสูจน์กันค่ะว่ามันจะเหลือหรือเปล่านะคะ หรือจะต้องทิ้งหมด สรุปแล้วก็เน่าหมดเสียหมดนะคะเนี่ยค่ะ ขึ้นราอยู่ด้านในนะคะ เพราะมันไม่มีน้ำเนาะ แต่ว่าเราก็อยากลอง ก็เหมือนกับซื้อเอามาทิ้งเลยค่ะแม่ดื้อกะว่าจะเอามาหั่นซอยฝอยๆเอาไว้ทำเป็นเมี่ยงคำนะคะ เอาไว้กินกับเพื่อน กะว่าช่วง påske หรือว่าอีสเตอร์นะคะ ที่นอร์เวย์จะเรียกว่า påske ก็จะหั่นฝอยๆแช่ frys ไว้ แล้วถึงช่วง påske ก็จะเอามาคั่วหอมๆ แล้วก็ไปกินกับเพื่อนเนาะ ก็สรุปต้องได้ทิ้งค่ะ แต่แม่ดื้อก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ไปเอาปลาใน frys ขึ้นมาจัดการนะคะ มีปลาอยู่ปลาเล็กปลาน้อย แล้วก็มีปลาตัวใหญ่อยู่3ตัวแม่ดื้อก็เลยเอาปลาตัวใหญ่ไปทำปลาส้ม แล้วก็ปลาตัวเล็กเนี่ยว่าจะลองทำปลาจ่อม แล้วก็ตัวเล็กนี้เหลือเยอะก็เลยเอามาลองทำปลาร้าดูด้วยนะคะ ก็ใช้เวลาตัดหัวควักไส้นานมาก ยิ่งปลาตัวเล็กนี่แบบโหใช้เวลายืนอยู่นานเลยค่ะ ขอดเกล็ดอีกอะไรอีก กระเด็นติดเต็มครัวเต็มบ้านเลยนะคะ แต่ก็นั่นแหละ แม่ดื้อเป็นมนุษย์ที่นอนกลางวันไม่เป็นนะ นอกจากป่วยน็อกสลบถึงจะนอนกลางวันได้นะ แอคทีฟหาอะไรทำตลอด ทำงานบ้านอะไรเงี้ยนะคะ ทำเสร็จก็จัดแจงตำแตงกินนะคะ ก่อนจะไปทำงาน พี่ยิ้มก็ออกไปไถหิมะออกจากทางให้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหิมะตกมาใหม่ๆเนี่ย เขาจะน้ำหนักเบา เราจะไถหิมะออกได้ง่าย วันนี้นะคะแม่ดื้อกลับมาถึงบ้านกลิ่นปลาส้มแม่ดื้อกระเทียมแล้วก็กลิ่นเปรี้ยวอะค่ะคลุ้งบ้านไปหมดเลยแม่ดื้อก็เลยเอาไว้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันกลิ่นมัน damage รุนแรงมาก คนที่จะบ่นแม่ดื้อก็คือพี่ดื้อนี่แหละค่ะ สามีแม่ดื้อไม่กล้าบ่นให้แม่ดื้ออยู่แล้วนะ จะทำอะไรก็ได้หมดนะ แต่ว่าพี่ดื้อด้วยความเป็นเด็กนะคะ บางทีก็พูดแล้วไม่เกรงใจแม่นะ แม่ก็เลยต้องรีบจัดการตัวเองนะคะ ก็เลยจัดการทอดค่ะ แม่ดื้อก็จะชุบไข่แล้วก็ไปทอดนะ ทำแล้วไม่ได้ทิ้งก็รู้สึกดีใจนะ ก็เลยต้องโทรไปอวดคุณยายค่ะ ให้คุณยายดู แม่ดื้อก็ใช้สูตรของคุณงอยโพน Channel นะคะ ก็ลองไป search หาดูนะคะ ก็แม่ดื้อก็กะกะด้วยค่ะ ส่วนอันนี้ป้าจ่อมแม่ดื้อไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ เขาใช้ข้าวสวยทำ แม่ดื้อก็ไม่เคยทำสักทีนะ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะได้กินหรือจะได้ทิ้งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือว่าปลาแม่ดื้อติดกระทะนะคะ เนื่องจากว่ากระทะเทฟลอนของแม่ดื้อกระทะใบนี้เป็นกระทะเหล็กแม่ดื้อไม่ยอมทิ้งนะคะ มันก็เทฟลอนหลุดไปละ เวลาทอดมันก็จะลำบากนิดนึง ตอนนี้ก็คือทอดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แม่ดื้อก็จะกินกับหัวหอมซอยนะคะ ส่วนพริกซอยไม่มีนะ เพราะว่ากินเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็เป็นความภูมิใจนะ ก็เลยเอามาใส่ไว้ในคลิปเพื่อให้ตัวเองดูตอนหลังตอนแก่เนี่ยแหละค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ